อืมเสื้อไม่งง
มันวิทย์เหรอล่ะ
เอาข้างมันบอกเอาเอาที่มันมีอันแหลมๆไป
ฝนตก
เมื่อเท่านี้บ่ไม่ยาก
ทั้งคุณบอก
ยังยังอยู่
คนลงเม็ดเหรอ
มาตัดเงามัน
เออ
ตัดเงามันค่ะ
อันนี้ก็ไม่รู้เขาวัดหรือยัง
มันบ่ได้ยาวจนได้เอาอันนี้เหรอวะ
อะไรบ้าง
นี่นี่นี่
มันบ่ได้ยาวจนเอากระดาษห้องเหรอวะอะแนวใด
เดี๋ยวจะเอาขนขึ้นเราก็ต้องมาทำแนวนี้นะ
อยากไปเหรอเที่ยงพอดีเที่ยงน้อยพักเที่ยงพอดีเลย
นี่นี่
ไม่เหลือแห้ง
อันนี้เราไม่เอาใช่ไหม
ไปเลย
อันนี้จะเอา
อืมไม่เอาเป็นเศษแล้ว
ไม่ได้ค่ะ เออไม่ได้ไปเอสทัวร์ฝ่ายมัน
ไม่เอาไป
อันนี้ อันนี้
ฝนลงเม็ดอีกแล้วเอ้ยมาที่นี่ทีไรฝนตกทุกทีเลยเนาะ
ก็เอาไปให้หมดนี่ จ้า
ยกอันนี้ขึ้นเหรอวะ
อ๋อ เออ ใช่ระวังขาระวังขา
ไม่ได้ขอเด้อ
ฮะ
อืม
อย่าเพิ่งเอาเลขขึ้นก่อน
ค้างตัว เขาจะไปทำค้างตัว
เอา
ได้ได้
ยาว
ไม่รู้
อันยายังบ่แล้วเอาไปทำนี้นั่นไง
เอาไปเลยคางทัวร์เนี่ยเอาไปทำเลย
ไปเอาไปนี้ต้นไม้
นั่นน่ะ
มันมีต้นอ่อนของค่อยนะใครเอาออกไปไหนแล้วนะ
หนู
พูดว่าวันนี้ยาวใจเอาเลยไหม
นี่อันนี้ของค่อยเขาไปทำคางทัวร์
อืม
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
นับเลยปัญญาน่ะนับได้ไหม
ไปตอกนี้ต้นไม้
ยาวเท่าไหร่
สิบหก
สอง
สี่
หกแปด
แปด
อ่าไปไปนี่
อันนี้แค่ไป
ใช่ใช่
อันนี้
เมื่อเท่านี้เหรอวะ
อันนี้เอาตัวอะไรยาเอาตัวกลาง
เหลืออันหนึ่งย่าดิ
ต้นนี้ก็เอาไปรถ
อันนี้เหรอคะ
เหลืออันหนึ่ง
เนี่ยอันนี้ก็ใหญ่ใหญ่เนี่ยมันใหญ่เกินไปป่ะ
ที่เลยเนี่ยเออ
อันนี้เราพี่เสือ
ก็
เออใช่
เอาเลย
เสียดายไง
ไหมเนี่ย
มันตัดมาแล้วก็เลยเสียดาย เอาไปเถอะ
เอาไปเลยไปไปมันต้นใหญ่ที่ต้นละผ่าเนาะ
อืมไม่แน่อาจ
อันรอบ
ไม่ถ้ามันยาวหลายก็เอามาตัดสะกอนก็ได้พวก
จะได้ผ่าสองอัน
เออ
รอบรอบมันน่ะแล้วหรือเปล่าคะพี่เสือ
ย่างแล้ว
บออันที่ซักอันซักกับรอบคู่
โอ้มันยาวเกินไปป่ะ
ย่างแล้วที่โตอันมันยาวโพดเลยนะนะที่ที่ที่ปีกายเนี่ยตัวนั้นน่ะ
อ๋อนี่ยังไม่ตัดข้างล่างหรือเปล่าตัวเนี้ยอ๋อ
เอาตัดตัดอันมา
ยังไม่ได้ตัด
มาเรื่อยมาเรื่อย
ที่อันปักอันนั้นน่ะรอบน่ะย่างไม่ได้ยังไม่ได้เลย
เอาข้างบอลเรารอบเหรอ
อันนี้ยังไม่ตัดข้างล่าง
ย่าง เอาลงมาตัด
โอ้ยเอาแล้วพวกนี้อ่ะไม่เอา
ปีกายเนี่ยเอาไม้ไผ่อ้อมแล้วก็มัดผ้าน่ะยังไม่ได้
เหรอ
อ๋อ
ยังไม่ได้
เอางอแล้ว
เอาไปเลยสะเอาไปเลยนี่
งอแล้วก็ต้องได้เอาไปอยู่ดีแหละ
แล้วอันนี้ล่ะ
เออ ก็แล้วแต่
นี่น่ะ
ตัดตัดมันต้องได้ตัดออก
อันนี้ตัดไหมนี่ นี่นี่
ตัดตัด
แล้ว
นี่นี่ไงที่เขาวัดแล้วนี่
ตัดได้อยู่ อันนี้ได้ยังไงเออ
นี่ย่านี่
ถ้าบอกเอานี่ก็จะกองอาหารบ่เธอจะใช้ประโยชน์ได้เอาบ่ละ
เอา
เออ พวกนั้นกับคนขึ้นเลยไหมนะ
เดี๋ยว อันนี้เลย
เพราะว่าเราต้องไปตอกหลัก ให้พระพินิจเย็บผ้า
แมน
นี่นี่
อีกเด้
ตัว
นี่
ไม่ใช่มาไปแล้วต้องกลับมาเอาอีกเด้
นี้ก็เอาไปเลย
อืม
เนาะ
อืมไปลูก
เอาไปโลด
นั่นความหมายมันไม่สวย
ตัวไหนงองอนี่เหรอ
อ่า
ใส่ต้นไม้
มันแบบ
มาตัวเลยอีกเถอะ
ถ้ามันไม่สวยมันก็
ตัดขาเลย
มัดไม่สวยมันต้องแบบนั้นถึงจะทำได้แบบนี้
ใช่เขาถึงบอกไงไม่ต้องเอาไปหรอกถ้ามันงอ
เออ มันไม่สวยไม่เอา
เออไม่ต้องเอา
ไปผูกผ้าก็ไม่สวยไปทำอะไรก็ไม่สวย
เออไม่ไม่ไม่เอา
ตัวนี้นะบอก
ไม่ได้
อืม
อืม
ถ้าจะเอาไปประดับผ้าต้องเอาแบบนี้พี่เสือมันจะได้ตรง
อืม
มันจะได้สวยไง
ใช่ต้องตรงตรงๆสวย
เอาผ้าสวยว่าพี่อันนี้สิ
อันนี้ก็ เอาไปทำไมอันพุทธน่ะ
เอาเอาเอาฝั่งโน้นบ้างฝั่งโน้นบ้างปุ๊
ๆยาตัดให้หน่อยสิ
ขาเลย
ไอ้ฝั่งโน้นบ้าง
ตัดขาเลยเอาตัดตรงไหน
นั่นแหละอ่ะ
นี่เหรอ นี่เหรอ
เออ
แก้ผ้าเสือนะ
อืม
แต่ว่าแบบพาดขึ้นแต่คนคือพาดไปที่จะเล่แบบนี้เลยเนาะ
ลำนี้น่าจะได้อยู่นะ
อันนี้ล่ะขนขึ้นไหม
เดี๋ยวตัดให้มันสวยๆหน่อย
กันขึ้นหมดเลย
อ่ะ ปุ๊
คือลูกตัวนั้นตัวงอบ่เอาเป็นบ่
ตัวนี้เขาตัด
ไปบ้านตัด
ปุ๊อ่ะ
ตัดเอาขึ้นกลางมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กลางมันงอแล้วก็ไม่เอา
โอ้อันนี้สวยมากเลย
เราก็ตัดเอาขึ้นกลางมัน
อ่าแล้วเป็นค้านั่นน่ะ
ลำมันสวย ต้องแบบนั้นเหรอ
อันนี้ก็ต้องตัดมันจะยาวเกิน
จะเอาไปประดับผ้าต้องมาเลือกเอาแบบนี้พี่เสือ
อืม
ว่ายาดอกข้าวเวลาข้าวไปเอาฟังมันเพราะมันจะไกล
อืม
อืม
มันยาวด้วย
ได้
มันต้องได้เอาหญ้าเหรอ
เนี่ย
แล้วไผที่นั่งเต่งบัดนี่
ตัดเลยประดับไปแถวบ้าน
หลุดไหมยะ
มันนี่
อันนี้เราไม่ตัดข้อออกเหรอ
ต้องเอาทางเนี้ยต้องเอาไปเออ
ตัดแล้ว
นี่ไงข้อมันนี่
ต้องเอาไปส้นส้นเราทีละ
ตัดแมงอะไรยัง
อีก
มี
บอก
ตัดลงอีก
รอยกรีดไหมล่ะ
เดี๋ยว
ไม่คือส่วนเกินนะเราตัด
ไม่เห็นนะ
ตัดเลย
ไม่เห็นกรีด
ไม่กรีดเหรอ
ไม่เห็นกรีด
ไม่ได้คิดเพราะเราตัดเอาปลายมันเด้ถ้าตัดเอาปลายมันแล้วถ้าไม่ทันได้วัดนะ
นี่นี่ มัดเลย
อ๋อ รู้แล้ว อันนี้เป็นส่วนที่เราตัดหางไปเอยตัดตัดส่วนบนไป
อืม
เอาไปเอาไปด้วยเหรอ
อืม
เอาไป
เอาไป
ขน
ไม่ได้
ด้วย
กลับนะคะ
บอกไม่เอาไปดิ
อืมเนี่ยอันนี้ก็ดีนะแข็ง
แข็งแรงดี
มาย่า ตัดตูดให้หน่อย
ไม่ต้องตัดเขาตัดเรียบร้อยแล้วเสือจ๋า
อันนี้ดิ
อ๋อมีรอยแล้วเหรอ
แม่ ไม่ยังไม่เรียบร้อยอันนั้นน่ะยังไม่ได้วัดเลย
เอา
อ่ะ
เอาวัดบ่ล่ะ วัดไหมล่ะพี่เสือ
ไม่เป็นไรเขายกมาแล้ว มันไม่ทันแล้ว
นี่พามีดของเพื่อนแน่เนี่ยของรถของของเสือตัวเลอร์ของ
อ๋อ
อันนี้ของนิตยาบอก
แล้ว
มามีดคนน่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เอาไปพูดเอาไปพูดนั่นน่ะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนเราเข้าใจผิดกันหมดเลยนะเนี่ย
หืม หืมเอา
เอาเอา
ไม่ใช่แล้ว
หืม
อันเนี้ยนะต้องใช้สิบหก
นั่นนั่นนั่น
เพราะว่าแปดบันได
เอาห้ามไม่เผยนะพลังงาน
หัวท้าย อันเนี้ยต้องใช้สิบหก
ทางรถมีได้เนาะ
ไม่ได้ใช้แปดนะเนี่ย
เหรอ
ไปยังไงกันเนี่ย
อันนี้ได้ไหมอัน
ก็บ่เป็นหยังตัดสั้น
ไม่ได้
ตาสั้นก็พี่ผมว่าเลยตาพูดละเลยแล้ว
ตัดอันใหม่แล้วพี่เสือ
ไม่ไม่ไม่ก็ก็ใช้พวกเนี้ยได้ แต่มันไม่มีแง่งเท่านั้นแหละ
เนี่ย
มันเอา
ผ่าเอา
เออใช้การเจาะตาข้างบนเอานิดนึงไง
อ่ะ
ชอบกลมๆให้เป็นขยักแล้วก็มัด
อ่ะ
ใช่เจาะให้เป็นครึ่ง
อ่ะจบคลิป
แล้วลวด
วงกลม
จบคลิป
มัดเนาะ
จบคลิป
อืม
ก็ได้
จบคลิป
ถ้าจะเอาก็จะตัด
มีดใครเอามามีดอยู่ไหนบ้างครบยัง
เอาขึ้นรถแล้วบ่
ใส่แล้วใส่แล้ว มา
ไม่แล้วคนนิดบอก
ได้ของนี้ตัวนั้นน่ะอันนี้เอาไหมตัวเนี้ยลำเนี้ย
เอา
เอาดิ
เอาเลยเอาเลย
อ๋อนี่ไงมันหมายไว้อยู่เนี่ย
อ้าวยังไม่ยังไม่หมดเลย
นั่นแหละมันหลงอย่างนี้แหละ
เออยังไม่ตัด
ยังไม่ได้ตัดเลย
เรื่อย
เอา
ตัดได้ไหม
โอ้มีตัด
ตัดได้ไหม
เจ้าก็มีแต่นัด
ดึงจะรัด
อืม
ขาใหญ่ขาลูกเพื่อเด้อพาใคร
คือโคตรขามา นะ
พาใคร
เอาคนขึ้นรถเลยแม่ดาคนขึ้นรถ
อ่ะน้ำน้ำน้ำเอา
ของเฮาละเฮาถือมาค่ะ
น้ำค่ะ
ของใครหยุดไว้เนี่ย
ค่อยค่อย
ไม่มีขนาดเลย
อืมอืม
นี่นะคะก็ขนไปนะคะ
ได้ไหม
ไม่ถนัด
มีผิดพลาดนิดหน่อย
ไม่พูดไปไหน
ก็บ่เป็นหยังไปแก้ไขเอา แล้วคนนั่งจะนั่งยังไง มันจะไม่ตะลุตะไหลบ่
เอาเอาลังปูแล้วก็นั่งทับ
นี่นะคะไปแล้วนะฮะ
ไม่เรานั่งข้างในได้หมดไหมคะ
ไม่ได
ได้ไหม
้
หกคนเหรอ
ไม่ได้บอก
มันต้องนั่งคุมข้างนอกอย่างนี้เหมือนตอนนั้นน่ะ
มันป้าถ้าเดี๋ยว
เออ เนี่ยนั่งสองคนช่วยกันนั่งทับสองคน
ถ้าเดี๋ยวจับ ถ้าเดี๋ยวนังทับนี่ว่ามันเดินน่ะนะ
อืม
อืม
เวลารถแล้วมันก็เดินยังมันอันนี้ลง ถ้าเดินนะเพราะว่าเขาไม่ได้เอาเชือกมา
นี่นะคะ ไปแล้วนะ
ก็เจอพวก
ตอนแรกค่อยคิดว่าค่อยคิด
ก็ให้เวเฟอร์ขับช้าๆนะเวเฟอร์นะ
เอาเทิงขึ้นทั้งเทิง
เปเปอร์ เอามามาปิดคลิปแล้ว
ไม่ไผจะทางกูค่ะ
เร็ว
ไม่ไผอยู่ตัวน่ะ
เวเฟอร์ ก็จะไม่เวเฟอร์ขับช้า
มายะ
ได้
ไป
โอ้ยร้อยยี่
ไหมน่ะมันไม่มี
มา
พุ่นแหละ
ๆวันนั้นจ่าเอฟเหยียบเท่าไหร่นะร้อยกว่าเพราะกลัวฝนตกกลัวเปียก
ปิดคลิปปิดคลิป เออเขากลัวเปียกเขาก็เลยเหยียบ
อืมคนข้างนั่งหลังแทบปลิว
เจ้าเอาไปผ้านะซ้ำนี้ไปผ้าคืนแล้วก็อันนั้นน่ะเนาะมันแม่นละบ่ผ้าคืนแล้วก็มาทาน่ะ
อืมนี่ของเขานะ
อืม
ค่อยอยากจะไปหมดเลยเนี่ยตอนเราหาไม้ผ่าหนาๆ
ไม่ได้สุภาให้มืด
แต่ว่า
นะ
มาหายเนาะ
มัน
เห็นไหมตอนเราผ่าแล้วอยากเอาบาง
พี่ไก่เนาะ
เอาไปแล้วเด้อตัวนั้นก็ได้ เพื่ออันแง่งน้อยๆบ่พอ เอาไประยะ
อะไร
เอาไปนะก็ได้
เอาไปรถ
อันนี้นะ
ๆเออขึ้นรถไปเลย
อืม
เอาขึ้นรถเลย
มันสวย
ใส่ไปเลย มันตรงดี
มันโซอยู่มันทำไม้อ่อน
เออให้แกะออก
เอา
ไม้
เลยจ้ะ
เอาไว้เอาไว้
มันอ่อน
ไปแป๊บเดียวเสร็จงานแล้วเราก็ลื้อ
เพราะหนูเห็นใบของเยอะอยู่
แล้วไม้มันข้างกับตัวนี้ค่ะตัวมันโคตร
อืม
ผมค่ะ
เรือไม่แก่ไม่น่าไป
เอายืน
อ่ะเน็ตมาเน็ตมา
ไปเวลาปักเลย
เร็ว
หืม
ไหนกล้องนี้อยู่ไหนอ่ะ
เราจะจบคลิปแล้ว
ยังไง
เออเอามา
โอเค
โอ้จะจบคลิป
หนึ
ภารภาร่กิจสำเร็จ
ง
ป้าของค่อยคือเบลึงเซ็งอยู่แถวน่ะเห็นอยู่
ของค่อยก็มีแล้ว
โยนหนูกง
วะ
ได้หนึ่งสองสาม
สูงนี่หนูตั้งเป็นอยู่
อ่า
เออ
เบียดไปอีก
คลิปนี้ขอจบ
อ่ะหนึ่งสองสาม
อันนี้ก็ได้
นะคะ
โอเค ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณ
อายะ
ขอบคุณนิดนะคะที่ให้ไม้ไป
เจ้าของ อืม
ขอบคุณเด้
ครับ
ทำที่วังปู่นะ
อ ขอบคุณคุณแม่
ไม่เป็นไรค่ะ
ค่ะ
สาครที่
ขอบคุณนะคะกับขนมและน้ำ
แตง
ขอบคุณ FC ที่รับชมคลิปให้นะครับ
เอาพูดย่า
อายะ
ค่ะก็ขอขอบคุณคุณป้าสาครนะคะ ที่ให้ขนมแล้วก็น้ำให้เรากินวันนี้ ขอบคุณ FC ทุกท่านดูคลิปให้เรา
ขอบคุณครับ
ห้านาทีขึ้นนะคะขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณค
ค่ะ
ค่ะ
่ะ
ทั้งหมดสองคลิปนะที่มาเนี่ยเผื่อๆอาจจะสามคลิปด้วยนะ FC ดูย้อนหลังให้ครบนะฮะ
มาเกาะมีโลดมาเฮ้ย